กำมือหนู มันได้ยินเสียงข่อยในกำมือมันกันนะ
นายธนุสินลาผมจับมือนายสุดใจลาผมผู้เป็นพ่อที่ยังนอนไม่รู้สึกตัวอยู่ในห้องผู้ป่วยหนักโรงพยาบาลชลประทานเพียงหวังว่านายสุดใจจะกลับมารู้สึกตัวอีกครั้งโดยแพทย์ระบุว่าต้องรอดูอาการอย่างใกล้ชิดเพราะสมองได้รับการกระทบกระเทือนอย่างหนักทำให้เลือดคั่งในสมองและร่างกายซีกซ้ายไม่ตอบสนองการทำงาน นายธนุสินเล่าให้ทีมข่าวฟังว่าเมื่อเดือนที่แล้วพ่อเพิ่งจะมาทำงานที่ปั๊มน้ำมันเดียวกันโดยพ่อเข้าเวรกลางคืนทำให้เป็นห่วงเรื่องของการเดินทางจึงได้หาห้องเช่าใกล้ที่ทำงานให้แต่ยังไม่ทันย้ายเข้าไปอยู่ก็มาประสบอุบัติเหตุถูกรถยนต์ป้ายแดงพุ่งชนเมื่อกลางดึกของวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมา บริเวณด้านหลังนี้นะคะก็คือจุดที่คุณลุงสุดใจนะคะได้รับอุบัติเหตุขณะกำลังข้ามถนนค่ะด้วยการถูกรถพุ่งชนจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะซึ่งหลักฐานสำคัญเพียงแค่ชิ้นเดียวค่ะที่ลูกชายของเขาได้รับจากพลเมืองดีที่ขับรถติดตามคนร้ายไปก็คือป้ายทะเบียนของรถคนร้ายค่ะซึ่งเป็นรถป้ายแดงนะคะทะเบียนชช้าง6264กรุงเทพมหานคร แม้จะมีพลเมืองดีช่วยติดตามจนทำให้ทราบเลขทะเบียนรถที่ก่อเหตุแต่ตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีที่ธนุสินได้ไปแจ้งความและลงบันทึกประจำวันไว้หลังเกิดเหตุยังไม่สามารถติดตามจับกุมตัวคนร้ายที่ขับรถยนต์คันดังกล่าวได้เนื่องจากเมื่อมีการตรวจสอบเบื้องต้นไปยังกรมการขนส่งทางบกเจ้าหน้าที่แจ้งว่าทะเบียนป้ายแดงชช้าง6264ได้มีการยกเลิกไปแล้วตั้งแต่ปี 2541 และศูนย์รถยนต์สาขาที่เป็นเจ้าของป้ายทะเบียนได้ปิดบริการไปแล้วจึงทำให้ไม่สามารถที่จะติดตามเจ้าของรถได้เขาจึงได้พยายามติดต่อไปยังสำนักงานใหญ่เพื่อขอให้ช่วยตรวจสอบอีกทางแต่ได้รับการปฏิเสธกลับมาโดยให้เหตุผลว่าเป็นเรื่องของแต่ละสาขาที่จะดำเนินการในการให้ป้ายแดงกับลูกค้าทำให้เขาตัดสินใจโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเพื่อขอความช่วยเหลือและข้อความได้ถูกเผยแพร่ต่อไปบนสังคมออนไลน์อย่างรวดเร็วซึ่งเขาหวังว่าความพยายามทั้งหมดนี้จะสามารถนำตัวคนร้ายที่ขับรถชนพ่อให้มาแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็อยากฝากให้เขาว่ามาช่วยดูแลบ้าง ถ้าอะไรก็ค่อยคุยกันได้ครับ ผมไม่ใช่ว่าคนที่จะ จองล้างจางผลาญคนผมพร้อมที่จะ ยอมรับฟังความคิดเห็นของคุณนะครับ ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นยังไงครับผม
พันตำรวจโทสุนทรชื่นชิดพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีเปิดเผยว่าจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ทราบว่ารถของคนร้ายขับมาทางถนนแจ้งวัฒนะด้วยความเร็วสูงก่อนที่จะพุ่งชนนายสุดใจและขับหลบหนีไปทางแยกพงเพชรแต่กล้องวงจรปิดใกล้เคียงไม่สามารถบันทึกภาพช่วงเกิดเหตุไว้ได้เนื่องจากเป็นกล้องดัมมี่ซึ่งในส่วนของการติดตามเจ้าของรถตามหมายเลขทะเบียนป้ายแดงที่ได้มานั้นตำรวจได้ทำหนังสือประสานไปยังสำนักงานใหญ่ของบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดเพื่อให้ช่วยดำเนินการตรวจสอบว่าแผ่นป้ายทะเบียนเลขดังกล่าวได้มีการแจกจ่ายกับสาขาใดไปใช้บ้างเพื่อที่เจ้าหน้าที่จะได้ไปดำเนินการสืบสวนขยายผลต่อไป ว่าใครเป็นเจ้าของและเป็นผู้ที่ขับรถชนนายสุดใจ
ถ้ามีข้อมูลจากศูนย์ฮอนด้าว่าแผ่นป้ายทะเบียนนี้ ได้มอบกับผู้เช่าซื้อรถยนต์หรือผู้ซื้อรถยนต์ ชื่ออะไรนามสกุลอยู่ที่ไหนเนี่ยเราสามารถสืบไปหาตัวผู้กระทำความผิดได้ครับ
ตำรวจระบุว่าคดีนี้พยานที่ขับรถติดตามคนร้ายไปถือเป็นประจักษ์พยานที่สำคัญซึ่งตำรวจได้ฝากประชาสัมพันธ์ขอให้เดินทางมาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีสาขาย่อยรัตนาธิเบศร์รวมถึงผู้ที่พบเห็นรถยนต์ Honda Civic ทะเบียนป้ายแดงชช้าง6264สามารถแจ้งเบาะแสกับตำรวจได้ทันทีเพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถเร่งติดตามตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีได้โดยเร็วกนกพลธรถ่ายภาพ darinreporter TNN 24 รายงาน